ครับสำหรับโครงการวิจัยและพัฒนาภาครัฐร่วมเอกชนเชิงพาณิชย์นะฮะของเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะฮะเราก็ได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาออกมาเป็นสองช่วงด้วยกันนะฮะช่วงแรกจะเป็นช่วงระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับช่วงนี้เราได้รับการสนับสนุนจากสกอรวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด โครงการนะครับในขณะเดียวกันในช่วงที่สองเนี่ยซึ่งเป็นช่วงสั้นๆในช่วงเวลาพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะฮะ ทางเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเราก็ได้รับการสนับสนุนรวมทั้งสิ้น แปด โครงการสำหรับโครงการที่โดดเด่นของเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็เป็นโครงการที่ใช้ ประโยชน์นะครับและการจัดการกากของเสียอุตสาหกรรมเกษตรซึ่งมีท่านอาจารย์ชุลีมาศบุญไทย อิวายนะฮะจากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นหัวหน้าโครงการนะก็ได้เป็นการประยุกต์เอาองค์ความรู้จากงานวิจัยของท่านอาจารย์มาใช้ในการจัดการของเสียกากของเสียอุตสาหกรรมนะครับที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในอุตสาหกรรมแป้งมันสำปะหลังซึ่งมีค่อนข้างจะมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ผลการวิจัยที่ได้ออกมานั้นก็ได้ถูกนำเอาไปใช้ประโยชน์ทั้งในภาคของการเกษตรภาคอุตสาหกรรมนะตลอดจนในครัวเรือนต่างๆก็ได้เอาผลงานของอาจารย์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ซึ่งนับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของโครงการวิจัยและพัฒนาภาครัฐร่วมเอกชนเชิงพาณิชย์ครับสำหรับรูปแบบของการบริหารจัดการของโครงการวิจัยและพัฒนา ภาครัฐร่วมเอกชนเชิงพาณิชย์นะครับทั้งสองช่วงเนี่ยคือช่วงแรกในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็นการดำเนินงานโดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาโดยมีคณะกรรมการตรงกลางก็จะออกมาให้ทำการประเมินผล ข้อเสนอโครงการที่เกิดขึ้นจากแต่ละมหาวิทยาลัย นะฮะซึ่งรูปแบบก็ยังไม่ได้อยู่ในรูปของเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษานะฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในขณะนั้นนะซึ่งก็ผลการพิจารณาก็ทางสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาเนี่ยก็จะสรุปผลเองที่ส่วนกลางแต่ในหลังจากที่เราเริ่มมีเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศนะครับทางสกอก็ถ่ายโอนอำนาจให้เครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาแต่ละแห่งเป็น หน่วยงานที่ทำการจัดตั้ง ให้มีคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาข้อเสนอโครงการภายในแต่ละเครือข่ายเองและหลังจากนั้นก็ส่งผลการพิจารณาไปให้สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาทำการอนุมัติแล้วก็พิจารณากรอบวงเงินที่ทางพวกเราเสนอขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับเพราะในรูปแบบที่ผมคิดว่าคล่องตัวแล้วก็เกิดความรวดเร็วก็คือการเปิดโอกาสให้แต่ละเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาทั้งเก้าแห่งทั่วประเทศเนี่ยมีคณะกรรมการเป็นของตนเองแล้วก็พิจารณาเนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่แล้วเราก็จะมีความใกล้ชิดแล้วก็มีความชัดเจนในเรื่องของปัญหาต่างๆร่วมกับภาคเอกชนมากกว่านะซึ่งก็ ฝากเป็นข้อเสนอแนะไปยังทางสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับในการที่จะจัดให้มีโครงการนี้ต่อไปในอนาคตนะครับว่ารูปแบบที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นรูปแบบตามโครงการในช่วงระยะเวลาที่สองนะครับครับถ้าหากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาจะจัดให้มีโครงการนี้อีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเพราะว่าทางภาคเอกชนให้ความสนใจในโครงการนี้ค่อนข้างจะมากเนื่องจากว่าเป็นโอกาสที่สำคัญในการที่จะเอาภาคเอกชนนะครับซึ่งถือว่าเป็นฝ่ายผลิตมาร่วมกับผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยซึ่งเราก็มีมากมายในแต่ละสถาบันการศึกษานะฮะซึ่งก็จะทำให้งานวิจัยของเรานั้นสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์สู่เชิงพาณิชย์ได้อย่างเป็นรูปธรรมนะส่วนในรูปแบบของการบริหารจัดการผมก็ได้กล่าวไปข้างต้นว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เป็นรูปแบบของการบริหารจัดการที่มีการกระจายตัวออกมาอยู่ในแต่ละเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษานะซึ่งในคณะกรรมการของเราเนี่ยก็จะมีทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการเพราะในส่วนตรงนี้เนี่ยจะทำให้การพิจารณาโครงการนั้นเกิดความชัดเจนและก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่องบประมาณที่เราได้รับด้วยครับ
ค่ะก็อยากจะพูดถึงเรื่องของที่มาของโครงการวิจัยนะคะที่ได้รับทุนเรื่องของโครงการวิจัยและพัฒนาของภาครัฐร่วมเอกชนเชิงพาณิชย์นะคะซึ่งสนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะชื่อโครงการที่ทางตัวดิฉันและก็ผู้วิจัยเนี่ยได้ร่วมทำนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ประโยชน์และก็การจัดการของเสียจากอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะก็ที่มาที่ไปก็คือว่าเราเป็นที่ทราบได้ดีว่าเรื่องปัญหาขยะขยะของเสียนะคะในในประเทศไทยเนี่ยเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญมากนะคะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวแล้วก็ทั้งโลกเลยปัญหานี้เป็นปัญหาที่ที่เราต้องให้ความสนใจแล้วก็แก้ไขปัญหาและจัดการตรงนั้นนะคะและยิ่งประเทศของเรานะคะเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะเรื่องของอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญกับเศรษฐกิจและก็การพัฒนาประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการผลิตต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการใช้ทรัพยากรแล้วก็จะมีของเสียนะคะเกิดขึ้นในกระบวนการผลิตนะคะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีการจัดการที่ดีนะคะก็จะก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียเอ่ยกลิ่นหรือว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงได้เกิด ความคิดในการที่จะใช้เทคโนโลยีธรรมชาตินะคะก็คือว่าใช้ไส้เดือนดินเนี่ยนะคะเข้ามาในการจัดการของเสียตรงนี้ถ้าเรามองแล้วเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมต้นทุนต่ำแล้วก็เป็นประโยชน์หลายอย่างทีเดียวนะคะทีนี้โรงงานที่เราเลือกในการทำโครงการวิจัยร่วมเนี่ยก็เป็นโรงงานแป้งมันกาฬสินธุ์นะคะซึ่งอุตสาหกรรมแป้งมันสำปะหลังนะคะเป็นอุตสาหกรรมที่ที่มีบทบาทสำคัญยิ่งของประเทศเรานะคะแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่ มีความสำคัญมากเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องของเสียทางโรงงานเองเนี่ยคือเขาก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการของเสียตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยทำงานร่วมกันเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการที่จะ หาทางใช้ประโยชน์นะคะแล้วก็จัดการของเสียที่เกิดขึ้นจากโรงงานอุตสาหกรรมแป้งมันสำปะหลังตรงนี้นะคะแล้วก็มีการศึกษาความเป็นไปได้ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ศึกษาหนทางที่จะใช้ประโยชน์และจัดการของเสียนี้อย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ในส่วนของการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะโครงการโรงงานอุตสาหกรรมนะคะที่ร่วมโครงการนี้ก็คือโรงงานแป้งมันสำปะหลังกาฬสินธุ์นะคะซึ่งตัวทางดิฉันนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์ดรมงคลตาอุ่นนะคะผู้ร่วมวิจัยเนี่ย เราได้คุยกันแล้วก็ถึงท่านอาจารย์ดรมงคลตาอุ่นเนี่ยนะคะก็ได้ร่วมทำงานกับทางอุตสาหกรรมแป้งมันสำปะหลังมา เป็นระยะเวลาก่อนหน้านี้แล้วนะคะซึ่งได้ให้คำปรึกษากับโรงงานในแง่ของปัญหาทางเทคโนโลยีต่างๆเกี่ยวกับกระบวนการผลิตนะคะทีนี้ทางดิฉันเองเนี่ยก็เป็นในการมองเรื่องของการจัดการของเสียทางท่านดรมงคลก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีการจัดการปุ๋ยนะคะเราก็เลยเอาแนวความคิดสองแบบนี้นะคะมาร่วมกันเพื่อจะจัดการของเสียและนำมาใช้ประโยชน์ในแง่ของการเป็นปุ๋ยที่ที่ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สร้างรายได้ให้กับ ชุมชนใกล้เคียงแล้วก็ตัวโรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะคะซึ่งทางอุตสาหกรรมแป้งมันสำปะหลังนะคะก็ เป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญมากนะคะของประเทศแล้วก็ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมแป้งมันสำปะหลังเนี่ยก็มีอยู่หลายรายนะคะแล้วก็ สร้างรายได้ให้กับชุมชนในท้องถิ่นด้วยนะคะปัญหาของเสียที่เกิดขึ้นคือทางโรงงานเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเกี่ยวกับการแก้ปัญหาของเสียตรงนี้ก็มาปรึกษากับทางพวกเราซึ่งเราก็ได้มีการคุยกันนะคะถึงความเป็นไปได้ว่า เขาต้องการแก้ปัญหาตรงไหนเราสามารถที่จะช่วยเขาในการทำวิจัยแล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับทางโรงงานได้อย่างไรก็มีการคุยกันนะคะเราถึงจะพัฒนาออกมาเป็น โครงการวิจัยในชุดนี้ขึ้นมานะคะ ค่ะจากผลลัพธ์ของการทำงานนะคะในโครงการวิจัยภาครัฐร่วมเอกชนในครั้งนี้นะคะก็ ในการทำงานนะคะได้รับความสะดวกอย่างดีนะคะจากหน่วยงานของมหาวิทยาลัยขอนแก่นสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษานะคะทำให้เราทำงานวิจัยได้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็เราได้ผลลัพธ์ที่ดีในการที่จะมีความร่วมมือกับทางภาคเอกชนนะคะตัวทางโรงงานแป้งมันกาฬสินธุ์นะคะเราได้ผลผลิตที่ออกมาอย่างมีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นตัวปุ๋ยเองนะคะ น้ำหมักมูลไส้เดือนซึ่งเราก็ต้องมีปัญหาเรื่องของการทำวิจัยต่อนะคะเป็นโจทย์วิจัยที่เราต้องทำต่อว่าทำยังไงจะให้มีคุณภาพมากขึ้นไส้เดือนที่เราใช้เนี่ยสายพันธุ์เนี่ยเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนกับประเทศของเราพยายามจะหาสายพันธุ์ท้องถิ่นได้ไหมนะคะแล้วก็จะมีเรื่องลักษณะของเทคโนโลยีที่คืนกลับไปที่ตัวโรงงานนะคะว่าเราจะบอกเขาว่าเขาควรทำแบบเทคโนโลยีแบบนี้นำไปใช้ได้อย่างไรก่อให้เกิดรายได้กลับคืนไปสู่ตัวโรงงานได้อย่างไรนะคะแล้วก็ยังนอกเหนือจากนี้นะคะโครงการนี้เป็นคล้ายๆกับเป็นซีดมันนี่นะคะให้พวกเราเนี่ยได้ขอทุนวิจัยเพิ่มแล้วก็นำทุนวิจัยตรงนี้นะคะมาสร้าง เรือนทดลองที่เห็นตรงนี้นะคะมากมายในการต่อเติมตัวอาคาร การเพาะเลี้ยงไส้เดือนนะคะ การสร้างอาคาร การสร้างอุปกรณ์ต่างๆของแลบนะคะ แล้วก็จากผลงานของงานวิจัยตรงนี้นะคะ หลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าเราได้รับ การยอมรับจากหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศนะคะ เราได้รับรางวัลทั้งระดับชาติและนานาชาตินะคะ ในระดับชาตินะคะ เราได้รับรางวัลนะคะ บทความวิจัยดีเยี่ยมนะคะ จากการประชุมวิชาการโครงการวิจัยและพัฒนาภาครัฐร่วมเอกชนเชิงพาณิชย์นะคะ ซึ่งซึ่งจัดที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ แล้วก็ในระดับนานาชาติเนี่ยเราไปประชุมในหลาย ๆ ประเทศนะคะแล้วได้รับรางวัลระดับบทความดีเยี่ยมจากประเทศญี่ปุ่นนะคะออสเตรเลีย แล้วก็ประเทศกัมพูชาเกี่ยวกับการประชุมทางด้านสิ่งแวดล้อม และก็การจัดการของเสียจากการประชุมเรื่องของ Environmental and Rural Development นะคะที่ต่างประเทศ แล้วก็เราได้เป้าหมายมากกว่าที่เราเขียนเอาไว้ในโครงการที่สัญญาทีแรก ที่ว่ามีการผลิตบัณฑิตเราผลิตได้ถึง ตอนแรกเราเขียนไว้แค่หนึ่งหรือสองคน ตอนนี้เราผลิตได้ประมาณ มาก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 มายนะคะปริญญาเอกสามคน ปริญญาโทอีกเจ็ดคนนะคะ แล้วก็มี publication ที่มากกว่า ที่กำหนดไว้อีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือนะคะ เรื่องของ paper ต่างๆ ที่เราได้จากตรงนี้นะคะ ได้นักวิจัยรุ่นใหม่นะคะ ได้ผลผลิตออกมา ได้ความร่วมมือเรื่องของโรงงาน แล้วก็ยังส่งผลให้ก่อให้เกิดศูนย์เรียนรู้นะคะ ให้กับชุมชนอีกด้วยนะคะ ซึ่งในโครงการนี้นะคะ เราได้สร้างแล้วก็พัฒนาเป็นศูนย์วิจัยและเรียนรู้เรื่องของไส้เดือนกับเกษตรและสิ่งแวดล้อมนะคะ มีการอบรมเกษตรกรนะคะ ปีละหลาย ๆ รุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเอง ภาคเอกชน โรงเรียน วัดนะคะ หรือว่าเทศบาลจังหวัดต่างๆ รวมทั้งกลุ่มทหารต่างๆ ที่สนใจในโครงการนี้ด้วยนะคะ ก็ในท้ายสุดแล้วก็อยากจะขอบคุณทางสกอนะคะ มาก ๆ เลยนะคะ ที่ทำให้ทางเราเนี่ย ได้ได้ได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างเป็นที่น่าพอใจนะคะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับนี่ก็คือเป็นกลุ่มนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษานะครับ ที่ได้รับความร่วมมือแล้วก็ทำวิจัยที่เกี่ยวกับการใช้กากมันสำปะหลัง แล้วก็กากของเสียร่วมกับการใช้ไส้เดือนดินนะครับ คือเราจะใช้ตัวไส้เดือนดิน แล้วก็กากของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมแป้งมันสำปะหลังเนี่ยมาทำงานวิจัยนะครับ โดยจะมีนักศึกษาหลาย ๆ คนนะครับเข้าเข้าร่วมนะครับ เพื่อพัฒนาปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนดินเนี่ยให้มีคุณภาพนะครับ
ค่ะสำหรับผลประโยชน์นะคะสำหรับตัวนักศึกษาเองที่ได้จากโครงการความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนนะคะ นอกจากจะเป็นแหล่งทุนและก็แหล่งสนับสนุนวัตถุดิบในการทำการวิจัยนะคะ ซึ่งก็จะมีผลประโยชน์ทางด้านการเรียน การสอน และงานวิจัยในการผลิตบัณฑิตศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก และนอกจากนั้นนะคะ ผลผลิตที่ได้ของเราก็คือการนำความรู้ เผยแพร่สู่ชุมชนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ
บริษัทแป้งมันกาฬสินธุ์จำกัดเป็นบริษัทขนาดกลาง ดำเนินกิจการมา ยี่สิบสี่ ปี เราผลิตแป้งมันสำปะหลังที่มีคุณภาพจากการผลิตแป้งมันสำปะหลังจะเกิดของเสียได้แก่น้ำเสียกากมันสำปะหลังเปลือกมันสำปะหลัง ทางบริษัทจึงมีแนวคิดที่จะใช้ประโยชน์กากของเสียเหล่านี้ให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากการเข้าร่วมโครงการกับอาจารย์ชุลีมาศมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้นำองค์ความรู้การใช้ประโยชน์และการจัดการกากของเสียอุตสาหกรรมแป้งมันสำปะหลังโดยนำมาผลิตปุ๋ยหมักโดยไส้เดือนดินซึ่งด้านหลังของเราคือโรงเรือนผลิตปุ๋ยหมักของบริษัทครับ นี่คือบ่อที่ใช้ในการเลี้ยงไส้เดือนดินซึ่งประกอบไปด้วยกากของเสียจากอุตสาหกรรม ตามอัตราส่วนที่ผู้วิจัยแนะนำ ปุ๋ยที่ได้นำไปให้เกษตรกร ใช้ในการปลูกมันสำปะหลังฟรี ซึ่งช่วยลดการใช้สารเคมีของเกษตรกรได้ ปัจจุบันทางโรงงานเราก็ประสบปัญหาเนี่ยคือเรื่องเรื่องน้ำเสียน้ำเสียเราเมื่อบำบัดแล้ว เราบำบัดผ่านเกณฑ์ตามอุตสาหกรรมเรียบร้อยแล้วนะแต่มันยังมีปริมาณมาก ซึ่งน้ำเสียนี่ออกจากกระบวนการเราไปทำไบโอแก๊สแล้วนะครับแล้วก็ น้ำเสียที่ได้นี่มันมันยังมันส่วนที่มันบำบัดออกมานี่มันเป็นคุณภาพดี เอาไปใช้ เราอยากเอาตัวนี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์เพื่อที่จะ นำไปผลิตอะไรก็ได้ผลิตไบโอแก๊สหรือว่าไปผลิตไป ให้เกษตรกร ใช้ในการผลิตในการเพาะปลูกอะไรพวกนี้ ให้ให้ได้มากให้ได้ประโยชน์มากขึ้น นะครับเราเราเราจะ เรามันมันก็จะทำให้บริษัท แก้ไขปัญหาของมันได้ ตอนนี้มีเกษตรกรเอาไปใช้ในการปลูกข้าวในการปลูกอ้อย แล้วก็เอาไปใช้ ในการปลูกหญ้านะครับแต่ถ้าเรา มีองค์ความรู้ตรงนี้นี่เอาไปให้เขาเลยนี่ว่าใช้ปลูกข้าวเท่านี้นะ ใช้ปริมาณเท่านี้พอดี ใช้ปลูกอ้อยปริมาณเท่านี้นะพอดีแล้วก็เอาไปใช้ปลูกหญ้าเท่านี้นะพอดี ซึ่งซึ่งน้ำตัวนี้มันไม่มีสารเคมีตัวอื่นที่จะตกค้างนะครับ ถ้าถ้าเราได้องค์ความรู้ตรงนี้มาเนี่ยเพื่อที่จะให้เกษตรกรเข้าไปเนี่ย มันจะ มันจะทำให้เกษตรกรเขาก็จะลดต้นทุนของเขาด้วย โดยที่เขาก็ไม่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเป็นอินทรีย์ล้วนๆอยู่แล้วนะครับลดต้นทุนเขาด้วย จะทำให้ ทั้งเราทั้งเกษตรกรทั้งชุมชนที่อยู่รอบข้างนี่สามารถอยู่ร่วมกันได้ อย่างอย่างอย่างมีความสุขกับโรงงาน <laughs> ให้มันก็จะทำให้เราพัฒนาชุมชนเราได้มากขึ้นแล้วก็ เราส่วนหนึ่งก็ตอบแทนชุมชนตอบแทน พนักงานซึ่งเราใช้พนักงาน อยู่ที่นี่เป็นพนักงานในพื้นที่มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมรวมทั้งผมเองด้วย